สายของ
ชื่อคุณ
คุณเล็กนะคะค่ะ
คุณเล็กครับ
คุณเล็กคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับ
ครับสวัสดีครับคุณเล็ก
คุณหมอสมบุญนะคะ
ครับผม
ปรึกษาคุณหมอได้เลยค่ะ
คือผมจะจะฝังมุกนี้น้องชายผมจะเป็นไรหรือเปล่าครับ
ถามนิดนึงคุณเล็กทำไมถึงอยากจะฝังมุกไปเห็นของเพื่อนหรือว่าได้ยินคำล่ำลือว่ายังไงนะครับ
คือผมอยากจะลอง
อยากจะลอง
ฝังดู
ครับ
อ๋อครับ
ว่ามันจะอันตรายหรือเปล่า
ครับ อันตรายหรือเปล่า ปกติแล้วเนี่ยนะไม่แนะนำให้ไปทำโดยเด็ดขาดนะฮะจากประสบการณ์ของผมเนี่ยนะจะเจอผู้ชายที่ฝังมุกมาเนี่ย
ครับผม
ผมถามดูไปทำที่ไหนเนี่ย
ครับ
ร้อยละห้าสิบไปทำในคุกนะฮะ
ร้อยละห้าสิบทำในคุก
ทำในคุกนะครับทำช่วงที่ติดคุกอยู่
โอ้
นะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นถ้าถ้าคุณเล็กไปทำมาเนี่ยนะเวลาใครเจอเข้าก็จะต้องนึกนึกถึงแบบนั้นไว้ก่อนนะฮะ
อ๋อนึกว่าคุณเล็กไปติดคุก
อืม กลาย
ใช่
อ๋อ
เป็นสัญลักษณ์ประจำตัวไป
ครับนะ คือเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมีการการเอาไอ้ไอ้กระปุกตลับที่ใส่น้ำมันใส่ผมตันโจสีขาวๆนะฮะ
ครับ ครับ
เขาก็จะมาฝนถ้าดูภาพประกอบนะฮะเขาจะมาตัดเป็นแท่งแล้วก็มาฝนให้มันเป็นมนๆเป็นรูปไข่
ครับ
เป็นรูปกลมๆเป็นรูปไข่นะขนาดก็ประมาณสัก ห้าหก มิล
ครับ
นะเม็ดหนึ่งแล้วก็ฝังเข้าไปก็จะใช้เปิดแผลกรีดนะฮะตรงหนังเนี่ยนะฮะ
อือหือ
แล้วก็ สอดฝังเข้าไป
แล้วความสะอาดความ
นะฮะ ใช่ครับพวกนี้ทำให้สะอาดนะฮะ
โอ้
ถ้าไปหาแพทย์ให้ทำสะอาดก็คงไม่มีแพทย์ทำให้เพราะมันไม่มีประโยชน์อะไรนะฮะ
ค่ะ
นอกจากนอกจากไม่มีประโยชน์เนี่ยเวลาไปมีเพศสัมพันธ์เนี่ยที่ล่ำลือบอกว่าทำให้ผู้หญิงมีอารมณ์มีความต้องการอะไรดีขึ้นเนี่ยนะผู้หญิงบางคนบ่นว่าเจ็บด้วยซ้ำไป
โอ
อืม
นะ
้
นอกจากเจ็บเนี่ยผู้หญิงที่เห็นแบบนี้เขาก็ต้องสงสัยว่าคุณเล็กเคยไปติดคุกมาหรือเปล่าถึงต้องไปทำวันนี้มา
โอ
อืม
้
นะฮะเพราะนั้นอย่าไปทำเลยนะครับ
ครับผม ครับผม
ค่ะ
นะฮะทำไม่สะอาดติดเชื้อแล้วก็จะเกิดปัญหาด้วยซ้ำไปครับ
ครับ
ขอให้โชคดีนะครับ
ครับผม
ครับ
แสดงว่า
คุณเล็ก อยากฝังมุกอ่า
แสดงว่าเสียงล่ำลือนี่ยัง ยังมีการล่ำลือกันต่อมาอย่างต่อเนื่อง
ใช่ครับ คือคนที่ใส่มาแล้วเนี่ยใครจะบอกว่าเฮ้ยอย่าไปใส่เลยไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่อง <laughs> ไม่มีก็มีแต่พวกที่คุยนะฮะ
อ่า
ที่มาเอาออกมีไหมคะ ที่มาให้คุณหมอ
เออไปฝังเอาออก
มีมีครับ
เอาขอให้เอาออก
มีครับมาขอให้เอาออกก็มีนะฮะ
แล้วมันเหมือนเดิมไหมครับ
อืม
เอาออกแล้วพวกนี้นี่โชคดีที่ว่าฝังตื้น
มัน อืม
คือมันฝังลึกไม่ได้หรอกเพราะว่าตรงผิวหนังตรงองคชาตเนี่ยมันจะไม่มีไขมันมันจะเป็นผิวหนังบางๆการเอาออกก็ค่อนข้างค่อนข้างง่าย
อืม อือฮึ
ครับ
นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีแผลเป็นเล็กนิดเดียวนะฮะไม่ได้น่าเกลียดอะไร
อ่า เหมือนกับแค่เอาสิวเซียนออกอะประมาณนั้น
ครับ
<laughs> โอเค
ค่ะ